อ้าวญาติโยมนั่งเรียบร้อยเงียบๆก่อน วันนี้ ตั้งใจฟังเด้อ เอาตั้งนะโมพร้อมกันเด้อตั้งนะโมพร้อมกัน ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ครับผม เอาตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะ
อะระหะโต
ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะ โม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาตอนนี้ไปอาจารย์จะได้กล่าวนำเด้อคำกล่าวปฏิญญา ในโอกาสครบรอบสี่ปีแห่งวาระนิพพานขององค์หลวงตา เอาให้ว่าตามเด้อดังๆข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกล่าวบูชาพระคุณ
ขอกล่าวบูชาพระคุณ
องค์หลวงตาพระมหาบัว
องค์หลวงตาพระมหาบัว
ญาณสัมปันโน
ญาณสัมปันโน
ในวาระครบรอบ
ในวาระครบรอบ
สี่ปีแห่งการนิพพาน
สี่ปีแห่งการนิพพาน
ขอร่วมกันตั้งสัตย์ปฏิญาณ
ขอร่วมกันตั้งสัตย์ปฏิญาณ
ต่อองค์คณะสงฆ์กรรมฐาน
ต่อองค์พระสงฆ์กรรมฐาน
ในพิธีบุญประทายข้าว
ในพิธีบุญประทายข้าว
อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ว่า
อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ว่า
องค์หลวงตาพระมหาบัว
องค์หลวงตาพระมหาบัว
เป็นครูอาจารย์กรรมฐานชั้นเอก
เป็นครูบาอาจารย์กรรมฐานชั้นเอก
เป็นพระนักเสียสละ
เป็นพระนักเสียสละ
เป็นพระนักต่อสู้ภาคเพียร
เป็นพระนักต่อสู้ภาคเพียร
ด้วยธรรมะของพระพุทธองค์
ด้วยธรรมะของพระพุทธองค์
จนสามารถยังประโยชน์ตน
จนสามารถยังประโยชน์ตน
ประโยชน์ส่วนรวม
ประโยชน์ส่วนรวม
ได้กว้างขวางยิ่งใหญ่ที่สุด
ได้กว้างขวางยิ่งใหญ่ที่สุด
ถือเป็นประวัติศาสตร์
ถือวันเป็นประวัติศาสตร์
แห่งพระพุทธศาสนาชาติไทย
แห่งพระพุทธศาสนาชาติไทย
ผลงานทั้งหลายขององค์หลวงตา
ผลงานทั้งหลายขององค์หลวงตา
ที่เมตตาก่อร่างสร้างไว้
ที่เมตตาก่อร่างสร้างไว้
จึงถือเป็นมรดกธรรม
จึงถือเป็นมรดกธรรม
อันทรงพระคุณสูงสุด
อันทรงพระคุณสูงสุด
ดังนี้
ดังนี้
หนึ่งข้อวัดปฏิบัติปฏิปทา
หนึ่งข้อวัดปฏิบัติปทา
ของพระธุดงค์กรรมฐาน
ของพระธุดงค์กรรมฐาน
เพื่อให้ลูกหลานจักมี
ขอให้ลูกหลานจงมี
พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
พระผู้ดีปฏิบัติดี
เป็นที่พึ่งสืบไป
เป็นที่พึ่งสืบไป
สองท้องพระคลังหลวง
สองพระคำคลังหลวง
เพื่อให้ลูกหลานจักมี
เพื่อให้ลูกหลานจักมี
ผืนแผ่นดินธรรม
ผืนแผ่นดินธรรม
ที่มั่นคงสถาพรสืบไป
ที่มั่นคงสถาพรสืบไป
สามวิทยุโทรทัศน์หลวงตา
สามวิทยุโทรทัศน์หลวงตา
เพื่อให้ลูกหลานจักได้
เพื่อให้ลูกหลานจักได้
รู้ธรรมเห็นธรรม
รู้ธรรมเห็นธรรม
ไว้เป็นคันไว้เป็นคันเร่งความดี
ไว้เป็นคันเร่งความดี
เป็นเบรกห่อเป็นเบรกห้ามล้อความชั่ว
เป็นเบรกห้ามล้อความชั่ว
สืบไป
สืบไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งสัตย์อธิษฐานว่า
ขอตั้งสัตย์อธิษฐานว่า
จะช่วยกันสืบทอด
จะช่วยกันสืบทอด
และทำรงรักษาไว้
และทำรงรักษาไว้
ซึ่งมรดกธรรม
ซึ่งมรดกธรรม
เหล่านี้ด้วยชีวิต
เหล่านี้ด้วยชีวิต
วิทยุเสียงธรรมแห่งใด
วิทยุเสียงธรรมแห่งใด
ที่ยังถูกหมู่มาร
ที่ยังถูกหมู่มาร
บีบบังคับไม่ออกอากาศ
บีบบังคับไม่ให้ออกอากาศ
จนต้องทิ้งร้าง
จนต้องทิ้งร้าง
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
พวกเราคณะศิษย์
พวกเราคณะศิษย์
จะช่วยกันกอบกู้กลับคืน
จะช่วยกันกอบกู้กลับคืน
ให้ยังประโยชน์ในทางธรรมได้
ให้ยังประโยชน์ในทางธรรมได้
โดยเร็วที่สุด
โดยเร็วที่สุด
ขอบุญบารมีขององค์หลวงตา
ขอคุณพระบารมีแห่งองค์หลวงตา
ขออานุภาพแห่งพระพุทธมนต์
ขออานุภาพแห่งพุทธมนต์
ในพิธีบุญประทายข้าวนี้
ในพิธีบุญประทายข้าวนี้
และขอพระและขอพระรานิสงส์แห่งคำสัตย์คำจริง
ขอพระอานิสงส์แห่งคำสัตย์คำจริง
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งไว้แล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งไว้แล้วนี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหล ย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณของพระเจ้าทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณของพระเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดญาติมิตร
ตลอดจนญาติมิตร
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในชีวิต
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในชีวิต
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ขอให้ความปรารถนาทั้งปวง
ขอให้ความปรารถนาทั้งปวง
ที่อยู่ในขอบเขตแห่งธรรม
ที่อยู่ในขอบเขตแห่งธรรม
จงประสบแต่ความสำเร็จ
จงประสบแห่งความสำเร็จ
จงประสบแต่ความสำเร็จ
จงประสบแห่งความสำเร็จ
จงประสบแต่ความสำเร็จ
จงประสบแด่ความสำเร็จ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทินสาธ
สาธุุสาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธุ อนุโม
มุโมทามิ
ทามิ
อ้าวรับประทานอาหารได้แล้วเสร็จเรียบร้อยวันนี้
อย่าลืมนะต้องช่วยกันกอบกู้นะ ช่วยกันกอบกู้รักษาไว้